ค่ะชื่อคุณพิพัฒน์พิชนาศรีนะคะ มาจากโรงเรียนคอนสวรรค์ค่ะ สิ่งที่ประทับใจกับชุดวิทยากรกับการมาเข้าค่ายบ่อยๆนะคะ คือแบบหนึ่งค่ะได้ผลงานไปติด portfolio เพราะหนูจะเข้ามหาลัยแล้วก็แบบกิจกรรมสนุกสนานค่ะ แล้วก็วิทยากรหล่อแล้วก็น่ารักทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิรินภาแปรสูงเนินนะคะ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ปีหนึ่งนะคะ ปริญญาตรีคณะครุศาสตร์สังคมศึกษานะคะ ที่ราชภัฏชัยภูมินะคะสำหรับค่ายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งค่ายนะคะ ที่ได้มาพบกับวิทยากรชุดนี้ก็รู้สึกประทับใจทุกครั้งที่ได้มาเลยนะคะ ก็วิทยากรน่ารักเป็นกันเอง สนุกสนาน กิจกรรมสนุกค่ะทำรวมก็ดีค่ะ
คะแนน3ดาวให้กี่ดาว
ให้3 ดาวไปเลยให้5 ดาวเลย
ให้10 ดาวเลยค่ะ
10ดาวไปเลยโอเคขอบคุณครับบ๊ายบายเอาฝากถึงเพื่อนๆที่ไม่ได้มา <laughs> คนที่เขามาหลายหลายรุ่นแหละไม่ได้มา
จะบอกเลยค่ะว่าพลาดมากคุณจะพลาดอะไรในชีวิตที่แบบอุ้ยน่าตื่นเต้นน่าขนลุกมากี่รอบก็ไม่เหมือนกันสักรอบค่ะ
อยากให้มาลองมาสัมผัสเองนะคะ จะได้รู้ถึงความสนุกโหดมันฮาแน่นอนค่ะ
โอเคขอบคุณครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ชื่อฟิวนะคะ มาจากโรงเรียนสตรีชัยภูมิค่ะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ ก็ ที่มาค่ายวันนี้นะคะ ก็สนุกมากๆเลยค่ะ วิทยากรแนะนำทุกอย่างได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ที่แตกต่างจากค่ายอื่นนะคะ คือวิทยากรเป็นเฮฮามากๆเลยค่ะ แล้วก็วิทยากรนะคะ เป็นกันเองกับทุกคนมากๆค่ะ แนะนำในหลายๆเรื่องที่เรายังไม่ทราบและสอนเกี่ยวกับหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ ที่เรายังไม่รู้ไม่เคยทำไม่เคยลองวิทยากรแนะนำหมดเลยค่ะ
สรุปว่าถ้า3ดาวให้กี่ดาวครับ
ถ้าเต็ม3ดาวให้5ดาวไปเลยค่ะ
ให้5ดาวไปเลยขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลลิตาจันนรงค์นะคะ มาจากโรงเรียนหนองบัวระเววิทยาคารค่ะ มาจากอำเภอหนองบัวระเวนะคะ ครั้งแรกก่อนมาค่ายก็คือรู้สึกว่า เราได้มาหาความรู้หาประสบการณ์นะคะ แล้วก็อยากเก็บผลงานไปใส่ portfolio ด้วยนะคะ แล้วก็พอได้มาค่ายเรารู้สึกว่าอบอุ่นมากค่ะ แล้วก็กิจกรรมคือดีมากๆ แล้วก็เยอะมากๆด้วย แล้วก็พี่วิทยากรก็น่ารักให้ความรู้เผยแพร่ความรู้ได้โอเคมาก แล้วก็ให้ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลได้เปลี่ยนความรู้กันเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นค่ายที่อบอุ่นที่สุดที่มาเข้าแล้วค่ะ แล้วก็ การแลกเปลี่ยนความรู้ก็คือเรา แลกเปลี่ยนไปเราบางคนก็คือเสนอกลับมาอะไรเงี้ยก็มีได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบประมาณว่าแลกเปลี่ยนถ่ายทอดความรู้ ของกันและกันค่ะ แล้วก็ได้เพื่อนได้มิตรภาพที่ดีค่ะ ได้รู้จักกับเพื่อนต่างอำเภอต่างโรงเรียนเยอะมากๆค่ะ
ครับ มีอะไรอยากจะบอกถึงเพื่อนๆที่ยังไม่ได้มาถ้ามีโอกาส
ก็คืออยากเชิญชวนมาค่ะ เพราะว่ามันสนุกมากๆ มันได้แบบแลกเปลี่ยนความรู้ได้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเอาผลงานไปใส่ portfolio ยื่นเข้ามหาลัยต่างๆ เนี่ย สามารถเอารูปภาพเอาเกียรติบัตรไปได้นะคะ ทาง กิจกรรมทางค่ายเนี่ยเขามอบกิตติบัตรให้ตลอด หลังจากที่เราจบกิจกรรมแล้วเขาก็จะมีพิธีมอบกิตติบัตรให้เราด้วยนะคะ เป็นผลงานอีกผลงานหนึ่งที่เราสามารถเอาไปต่อยอดการเข้ามหาลัยของเราได้อีกด้วยนะคะ อยากเชิญชวนมาจริงๆค่ะ อยากให้มาอบรมค่ะสนุกมากๆค่ะขอบ
โอเคครับ ขอบคุณครับ เริ่มครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายอายุนาสมบูรณ์ชื่อเล่นชื่อเคครับ มาจากอำเภอจตุรัสนะครับ เป็นการประทับใจในค่ายนี้ก็คือมีความสนุกสนานได้รู้จักเพื่อนหลาย ๆ ท้องถิ่น แล้วก็มีความรู้ที่มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อย ๆ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่งั้นก็ทางที่จะ มันจะมีทางยาวประมาณ100 เมตรแว้นวัดความเร็ว100 เมตรนี่ก็ได้ ไม่ต้องวัดไกล
สวัสดีครับผมนายณัฐพลแก้วเมืองกาญนะครับ ชื่อเล่นชื่อฟอร์ดมาจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับโรงเรียนนนท์กอกวิทยาครับ สิ่งที่ประทับใจก็คือตอนแรกมาคือ ไม่คุยกับใครเลยครับ เพราะว่า เป็นคนที่เขินมากครับ ไม่กล้าคุยกับใคร แต่พอมาคุยกันกับเพื่อนๆนี่เข้ากันได้ดีมากครับ คือประทับใจที่ มีเพื่อนดีๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ